ครับผมวันนี้เราจะมาค้นหา iPhone ด้วย ใช้มือถือของเรานะครับผมค้นหาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยใช้ แอปตัวนี้นะครับ ปุ๊บผมก็จะคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเลยจากนั้นก็จะได้ใส่ Apple ID นะครับผม Apple ID พร้อมกับรหัสผ่านของเรานะครับหรือว่า password นั่นเองนะครับผม จากนั้นรอสักครู่นะครับผม จากนั้นเราก็จะทราบตำแหน่งของมือถือเครื่องนั้นๆแล้วนะครับ ยกตัวอย่างว่าเราอยากทราบว่า มือถือของเราอยู่จุดไหนประมาณนี้นะครับผมเราสามารถล็อกอิน แบบที่ผมล็อกอินให้ดูนะครับผมสามารถล็อกอินเครื่องของเพื่อนก็ได้นะครับผมขอเพียงแค่มีแค่Apple ID แล้วก็รหัสผ่านนะครับผม ครับวันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับผม